อานิสงส์ของการเจริญสมาธิ ในแบบต่างๆ ลักษณะ ของ ผู้ที่ง่ายต่อการเข้าสมาธิเป็นอย่างไร การเจริญสมาธิ ทำบ่อยมากน้อยแค่ไหน เช่นพระองค์ก็บอกว่าควรทำวันละ3 เวลาเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เป็นต้น การอยู่ป่ากับการเจริญสมาธิ เหมาะสำหรับภิกษุทุกรูปหรือไม่นะ อันนี้พระองค์ก็ได้ เตือนเอาไว้สำหรับบุคคลบางคนซึ่งยังไม่ได้สมาธิแล้ว อยากไปอยู่ป่านะ ก็อาจเป็นเหตุให้จิตจักปลิวไปจิตจักจมลง ความสำคัญในการเจริญกายคตาสติ นะ ทำอย่างไรจึงเป็นผู้มีสติ คู่ไปกับสัมปชัญญะ อันนี้พระองค์ก็ได้ บอกสอนเอาไว้